สวัสดีครับ วันนี้มาดูไอ้น้ำค้างเกาะใบซูมาครับดูครับ สวยครับดูครับ สวยงามมากเลยครับ น้ำค้างอาจจะเป็นระดับแม่คะนิ้งด้วยครับ มันเย็นเนาะครับเนาะก็เลยเป็นแบบประมาณนี้เลยครับ นี่ครับโอ้สวยงามมากเลยครับ นี่ครับ อากาศกำลังจะเริ่มอุ่นครับช่วงนี้ ตอนคืนก็เย็นนะครับเนาะอากาศก็เลยนี่ครับนี่ครับสวยงามมากเลยครับโอ้ครับ นี่ครับ ใบซูมานะครับเนี่ยน้ำค้างมันเกาะไอ้ช่วงใบนะครับเนาะนี่ครับ บรรยากาศอู้ท้องฟ้า สวยครับ บรรยากาศจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ นานๆจะเป็นประมาณนี้ครับ นู้นครับ ตะวันก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ตะวันก็เริ่มขึ้นก็เริ่มจะทำงานช่วงนี้ ประมาณช่วงนี้ประมาณหกโมงครับหกโมงสวยครับ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณมากเลยครับสำหรับคลิปนี้